Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight.
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในรายการ FirstDerick Chanel กับผม First นะ ในเกมที่มีชื่อว่า Brawlhalla นะครับ ใน part แรกนั่นเอง โดยที่เกมนี้ผมจะลงแบบยามว่างนะครับ คือว่างไม่รู้จะเล่นอะไรก็มาเล่น Brawlhalla นะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อตัวละครโปรดอยู่นะครับงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่า วันนี้ลง rank หรือปกติดี Brawlhalla นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมันจะเป็นเกมแนวแบบ อ่าต่อสู้คล้าย Super Smash นะครับ ก็คือตกสนามหรือโดนตีออกก็คือ หายไปหนึ่งชีวิตนะครับ ก็ทำนองนั้นแหละ ผมจะใช้ตัวละครที่ชื่อว่า นี่คอสนะครับ อ่าแล้วก็เกมนี้มีระบบเปลี่ยน skin หน้าตานะครับ เปลี่ยนสีตัวละคร เปลี่ยนไอ texture อาวุธนะครับ มีเปลี่ยนในตัวนี้ด้วย อันนี้มันจะเป็นตัวที่แบบ เวลาเราเกิดมามันจะยกเราขึ้นมานะครับ หรือเวลาเราร่วงอะเนาะนั่นแหละ อันนี้คือมีปรับ stat นะครับ อันนี้ speed อันนี้ความเร็วการโจมตีนะครับ แต่ว่าปรับ stat อะมันจะลดดะไอ stat อย่าง มันจะลดอ่า stat อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มให้อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งผมจะเอา basic แล้วกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ๊ยมันได้ธนูฮึบลบ ธนูหรือจะสู้ปืนไอ้หนูนี่หลบ เอ้ย เข่าไม่โดน นี่เตะไปอยู่เลย อ่า ขวาบนนะครับ มันจะเป็นสีของหลอดเลือดเรานะครับโอเค โอเค คือตัวละครหนึ่งนะครับ จะมีอาวุธได้สองอย่าง ซึ่งอาวุธที่ผมถนัดสุดคือ พูดให้จบ ขอพูด พูดให้จบก่อนได้ไหมล่ะ อะไรนักหนาเนี่ยอือโอ้ย ไปหนึ่งลายตกเองนะไม่เกี่ยวนะ นี่ โอ้ระเบิด ธนูเนี่ยก็เก่งนะ อ้า เอาละเอาละ เหลือหนึ่งหนึ่งละ อ่า ถ้าไอตัวโปรดผมอยู่นะผมชนะแล้วเนี่ย อันนี้มันตัวที่ผมไม่ถนัดเนี่ยผมมีตัวถนัดผมอีกตัวหนึ่ง นี่ไงนี่ไงให้รู้บ้าง
Player one wins.
โอ้โหแมป
Three, two, one, brawl!
แค่นี้ด้วยนะ แมปยังแคบเลย อันนี้ผมไม่ชอบเลยอะแต่ตัวเนี้ย มันเล่นได้ยาก แต่ตัวเนี้ยนะ คือตอนนี้ผมมีโอกาสแพ้สูงมากเลย อ่าฮะ เราสามารถโยนอาวุธได้นะครับ อะไรอะไร อะไรคิดว่ามีหมัดคนเดียวเหรอ ไม่ไง นี่ไง ผมพวกไม่ทำร้ายคนไม่มีทางสู้และไม่มีอาวุธ เพราะฉะนั้นผมเลยจะปล่อยให้ศัตรูได้อาวุธก่อนครั้งหนึ่งนะครับ ตาย ส่วนใหญ่ผมชอบตีหนักนะแต่ว่าบางทีตีเบามันก็เข้าท่ากว่า อย่างไอ้ยิงรัวผมก็ อันนี้ตีเบานะยิงรัว นี่ไง ไป ไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่ง เลยไม่ว่าหรอก เพราะยังไงผมก็ หายแล้ว ว้าล่วง โอเคโอเค อ่าฮ่าไม่ปล่อยให้ผมได้อาวุธ อ่ะเทียบ เอ๊ะ ผมจะแพ้แน่เลยเนี่ย เพราะเพราะตัวนี้ผมไม่ถูก แบบร้ายแรงมาก อุ้ย อะไรอะไรทำอะไร ว้าแพ้ ห่าน ไง
Player two wins.
อ่าฮะ โอ้โห อะอะอะ อะ อะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ปุ๊บ ผมไม่ล่วงหรอก ยิงไม่โดนหรอก รอมีอาวุธก่อนเถอะ มันจะมีพวกนิสัยอย่างเงี้ยแหละครับไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ย ที่แบบไม่ ให้เกียรติผู้เล่นอื่นนะครับแบบ มันไม่เหมือนผมอะเนาะ คือผมเป็นคนที่ว่า ยังให้เกียรติคนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมก็ตายแล้วจริงๆอะ ไม่อะ จริงๆมันจะมีคอมโบนะ ไอ้ท่าที่มันยืนบนพื้นแล้วมันยิงรัวๆ เนี่ยท่านั้นน่ะท่าเมื่อกี้ เออ ก็โทษทีนะครับพอดีว่า อ่าฮ่า ได้เล่นอย่างเงี้ย ปุ๊บ เอ๊ะ ไอ้ไอ้ใหญ่ เฮ้ยเออ ให้รู้บ้างให้รู้บ้าง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย โดนตบปิว อะไรอะไร หมัดก็ได้จริงๆอ่ะ เราไม่สามารถหยิบอาวุธคนอื่นมาได้นะครับ เฮ้ย กดผิด กดผิดชีวิตเปลี่ยน อ่ะฮะ เรียบร้อย
Player one wins. Three, two, one, brawl!
แต่ตัวนี้มันเน้น damage นะครับ เนี่ยอาวุธมันเป็นอาวุธหนักไง เฮ้ย โดนมันแล้ว อะไร ทำอะไรเนี่ย แล้วผมก็แพ้ทางไอ้ตัวนี้ด้วยประเด็นอะ เยอะ หลบ ปืน ปืน อ่า อะโตหลบ <laughs> เนี่ย เกลียดมันตรงเนี้ยมันดึงแล้วมันก็บินเนี่ย อย่านะ อย่าให้อย่าให้ได้ตัวนั้นมานะ ตัวโปรดนะ อะไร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  เฮ้ย อะไรไง ฟาดไปที ขวาเนี่ยเกลียดจริงเลย เอาปะล่ะ เนี่ยเกลียดตัวเนี้ย นี่ไง เอาคืนบ้าง เดี๋ยวจะชิงออกมาชนะให้ดู รู้ทันหรอกนะ แกก็ใช้ทริคเดิมอะ อ่ะฮะ ตี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดปุ่มชิปไม่ทันปะโท
Player one wins.
เผื่อคนดูสับสน มาเด็ก เกลียดไอ้ตัวนี้เหมือนกันเพราะมันใช้หมาเนี่ย ไอ้อ่ะเกลียดอ่ะมันใช้หมา ดาบเจอดาบ อะไรอะไร สวนมาผมก็สวนกลับได้เหมือนกัน ยังจะปาไม่โดนอีก เอาบ้าเอ้ย โคเลยวะ เทเมโคโทจาโร่ ก็เล่นไม่เป็นไงตัวเนี้ย ยัง นี่ไง ยังไม่หยุด นี่ พุทชุบ อ่า สมมติอะไรล่ะ อ่าฮ่าธนูก็ธนู เกลียดเวลามันใช้หมาไม่ใช่อะไรนะ ฟิว นี่ ชุบ อืด วิ่ง ไอ้ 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 นี่ไง นี่ไงเอาดิ ชุอา โอ้ยเกือบแล้ว
Player one wins.
โอ้ยโอ้ยตานี้โอเคโออากูดเกมไปขอบคุณครับ โอเค จริงๆผมก็บอกไปแล้วแหละ ว่าผมมาเก็บตังค์ไม่ได้เก็บแรง อ่าตังค์นะครับ เอาไปสามารถซื้อ skin แล้วก็ตัวละครได้นะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ สามารถซื้อ อ่า skin ได้เนี่ย อย่างของ Cos Home Team นี่นะครับ skin ซื้อได้นะครับ แล้วก็ตัวละครจะอยู่ที่คำว่า Legends นะครับ ซึ่งอันนี้คือตัวละครนะครับ ซึ่งเปลี่ยนหน้าตรงนี้เนาะ มุมซ้ายเนี่ย ซึ่งตัวที่ผมอยากได้ก็คือ ตัวที่มีชื่อว่า นี่นะครับจิโร่ห้าพันสี่นะครับ ก็เอาเป็นว่า part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปเก็บตังค์เพื่อซื้อโคจิเฮ้ยไม่ใช่โคจิจิโร่ก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ